One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านพิศิษฐ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้เรามีรถคูโบต้า36แรงนะคะ รุ่น L3608 นะคะ คันนี้เป็นคันบนนะคะ รถสวยเดิม ไม่แกะเครื่องไม่ทำสีนะคะ เดิมๆเลยนะคะยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะแสงก็จะมืดนิดนึงนะคะว่ามันใกล้จะค่ำแล้วเนาะ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ เดี๋ยวจะลองขับให้ดู เครื่องดีนะคะ ยกด้านหน้าให้ดูนะคะ คันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ ด้านหน้าแล้วก็ขาหลังนะคะ
One, two, three, come on!